สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน หลังจากที่เราได้ฝึกฝนทักษะการบวกและการลบไปอย่างคล่องแคล่วแล้ว ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบค่ะ เรื่องนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยุ่งยากเกินความสามารถของเด็กๆเลย ถ้าเด็กๆรู้จักคิดวิเคราะห์และทำตามไปทีละขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหานั้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือวิเคราะห์โจทย์ปัญหา เราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าโจทย์ถามหาอะไรและโจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ เพื่อที่จะนำไปสู่ขั้นที่ 2 ก็คือการวางแผนแก้ปัญหา จากนั้นเราก็จะไปดำเนินการแก้ปัญหา และขั้นที่ 4 ก็คือตรวจสอบความถูกต้องนะคะ โดยแต่ละขั้นตอนนั้นจะเป็นยังไง เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ตัวอย่างแรก ห้องสมุดแห่งหนึ่งมีหนังสือ 25,000 เล่ม ซื้อมาเพิ่มอีก 1,540 เล่ม ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เรามาแก้โจทย์ตามขั้นตอนไปพร้อมๆกันนะคะ ขั้นแรกเราต้องวิเคราะห์ก่อนค่ะว่าโจทย์ถามหาอะไร ซึ่งในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามหาอยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มจากนั้นเราก็มาดูซิว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้าง เพื่อที่จะได้นำไปสู่กระบวนการหาคำตอบนะคะ ซึ่งข้อนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือตรงนี้ค่ะ ห้องสมุดแห่งหนึ่งมีหนังสือ 25,000 เล่ม ซื้อมาเพิ่มอีก 1,540 เล่มนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ข้อมูลใน2ส่วนนี้ที่โจทย์ให้มาเพื่อที่เราจะได้ไปคิดคำนวณหาคำตอบนะคะต่อไปเรามาวางแผนกันค่ะว่าเราจะแก้โจทย์ปัญหานี้ได้ยังไงนะคะ เป็นการที่จะต้องตีโจทย์ให้แตกว่าเราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบนะคะ ซึ่งข้อนี้จากที่โจทย์ถามว่าห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม เราก็จะหาได้โดยการนำจำนวนหนังสือที่มีในห้องสมุดมาบวกกับจำนวนหนังสือที่ซื้อเพิ่มมานะคะ เราถึงจะรู้ว่าห้องสมุดแห่งนี้มีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม ก็จะสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเรามาดำเนินการแก้ปัญหากันค่ะ นั่นก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเอง บรรทัดแรกของการแสดงวิธีทำนะคะ เด็กๆต้องเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาในส่วนแรกกันก่อน จำได้ไหมคะว่าข้อที่ 1 สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือห้องสมุดแห่งหนึ่งมีหนังสือ 25,000 เล่ม เขียนตัวเลขให้ห่างจากตัวหนังสือด้วยนะคะ เวลาเราดูเราจะได้ดูง่ายๆทำความเข้าใจแสดงขั้นตอนง่ายๆนะคะ ต่อไปเราเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาในข้อที่ 2 นั่นก็คือ ซื้อมาเพิ่มอีก 1,540 เล่มนะคะซึ่งจากที่เราวางแผนเมื่อสักครู่ว่าเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีบวก เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายบวกลงไปแบบนี้นะคะ อย่าลืมเครื่องหมายเด็ดขาดนะคะ ต่อไปในบรรทัดที่3นะคะ ให้เด็กๆเขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ เราจะไปสู่วิธีหาคำตอบแล้ว เขียนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมดจุดๆเล่มนะคะ แล้วเราจึงนำทั้งสองส่วนนี้มาคิดคำนวณมาบวกกัน เราก็จะได้คำตอบบวกเลขไปทีละหลักนะคะ0บวก0ก็จะได้เท่ากับ0 0บวก4ก็จะได้เท่ากับ4 0บวก5ก็จะได้เท่ากับ5 5บวก1ก็จะได้เท่ากับ6และ2ที่ไม่มีตัวบวกเราก็ดึงลงมาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้คำตอบว่าห้องสมุดมีหนังสือทั้งหมด 26,540 เล่มนะคะ ต่อไปขั้นสุดท้ายเราก็มาตรวจสอบคำตอบของเราว่าคำตอบที่เราหาได้นั้นมันเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือเปล่าเป็นการทบทวนอีกรอบคิดใคร่ครวญอีกรอบนะคะเพื่อที่เราจะได้คำตอบที่ถูกต้องที่สุดซึ่งในข้อนี้จะเห็นได้ว่า 26,540 นั้นเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลเพราะจำนวนหนังสือในห้องสมุด 25,000 เล่มแล้วเขาไปซื้อมาเพิ่มอีก 1,540 เล่มเนี้ยเราจะต้องนำมารวมกันเราถึงจะรู้ว่าหนังสือที่มีในห้องสมุดเนี่ยมีทั้งหมดกี่เล่มก็คือเอา 25,000 มาบวกกับ 1,540 ก็จะได้ 26,540 เพื่อความถูกต้องในการบวกนะคะเด็กๆก็อย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะต่อไปในข้อที่2โรงงานผลิตน้ำดื่มส่งขายร้านค้าไป 4,739 ขวดและยังเหลือน้ำดื่มอยู่ 1,266 ขวดโรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มกี่ขวด ขั้นตอนแรกนะคะเรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไรก็คือส่วนนี้ค่ะโรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มกี่ขวดนะคะนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามต่อไปเรามาดูซิว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างในข้อนี้ก็คือโจทย์กำหนดอะไรมาส่วนแรกที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะเด็กๆเวลาอ่านโจทย์ก็อย่าลืมวงไว้ด้วยเพื่อความง่ายต่อการเข้าใจนะคะก็คือโรงงานผลิตน้ำดื่มส่งขายร้านค้าไป 4,739 ขวดนี่คือส่วนแรกที่โจทย์กำหนดให้มา ต่อไปส่วนที่2ก็คือยังเหลือน้ำดื่มอยู่ 1,266 ขวดนะคะ เวลาเด็กๆอ่านโจทย์ก็วงกลมไปด้วย สัญลักษณ์นี้นะคะ วงกลมคือสิ่งที่โจทย์ ให้มา ส่วนขีดเส้นใต้ก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม เวลาเรามาทำเราจะได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อไปเมื่อเรา วิเคราะห์แล้วเราก็มาวางแผนว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร เด็กๆมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ โรงงานแห่งหนึ่งดูจากภาพเลยนะ โรงงานแห่งหนึ่งผลิตน้ำดื่มได้จำนวนเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ส่งขายไปยังร้านค้าทั้งหมด 4,739 ขวดนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อส่งขายไปยังร้านค้าแล้วก็ยังมีน้ำดื่มที่เหลืออยู่ก็คือน้ำดื่มเหลืออยู่ 1,266 ขวดนะคะ โจทย์ถามว่าโรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มกี่ขวด ดังนั้นการที่เราจะรู้ว่าโรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มทั้งหมดกี่ขวด เราก็ต้องเอาน้ำดื่มที่ส่งขายไปเนี่ยมาบวกกับน้ำดื่มที่ยังเหลืออยู่ในโรงงาน จะได้รู้ว่าโรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มได้ทั้งหมดกี่ขวดนะคะ นั่นก็คือเอามาบวกกัน ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่การแสดงวิธีทำนะคะ การแสดงวิธีทำก็เหมือนเดิมเลยค่ะ บรรทัดแรกเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาในข้อแรกนะคะ โรงงานผลิตน้ำดื่มส่งขายร้านค้าไป 4,739 ขวด บรรทัดที่ 2 เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาในส่วนที่2นะคะ ก็คือยังเหลือน้ำดื่มอยู่ 1,266 ขวด แล้วจากที่เราได้ วางแผนกันเมื่อสักครู่ว่าเราจะคิดหาคำตอบได้โดยวิธีใดก็คือวิธีบวก เด็กๆก็ใส่เครื่องหมายบวกลงไป แล้วจากนั้นบรรทัดที่ 3 ก็เขียนสิ่งที่โจทย์ถามลงไปนะคะ โรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มได้จุดๆขวด จากนั้นเราก็นำมาบวกกันนะคะ9บวก6ได้เท่ากับ15 ใส่5ทด1 3บวก6เป็น9บวกตัวทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1 7บวก2เป็น9 9บวกตัวทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1 4บวก1เป็น5 5บวกตัวทดอีก1เป็น6นะคำตอบก็คือโรงงานแห่งนี้ผลิตน้ำดื่มได้จำนวนทั้งหมด 6,005 ขวดนั่นเอง แล้วสุดท้ายเราก็อย่าลืมนะคะมาตรวจคำตอบตรวจสอบว่าสิ่งที่เราคิดไปเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่าหรือที่เราบวกเลขไปเนี่ยเราบวกถูกต้องหรือเปล่าก็อย่าลืมตรวจคำตอบด้วยนะคะต่อไปข้อที่3นะคะข้อสุดท้ายของวันนี้โจทย์ก็คือร้านค้าแห่งหนึ่งขายไข่ไก่ได้ 1,960 ฟองขายไข่เป็ดได้ 1,380 ฟองร้านค้าแห่งนี้ขายไข่ไก่ได้มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟอง ขั้นแรกนะคะวิเคราะห์ก่อนว่าโจทย์ถามหาอะไรซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามก็คือร้านค้าแห่งนี้ขายไข่ไก่ได้มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟอง ส่วนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานะคะก็คือส่วนแรกข้อแรกก็คือร้านค้าแห่งหนึ่งขายไข่ไก่ได้ 1,960 ฟองอย่าลืมวงนะคะ ข้อที่2ก็คือขายไข่เป็ดได้ 1,380 ฟองนะคะ เรามาเข้าสู่วิธีวางแผนว่าเราจะหาคำตอบได้โดยวิธีอะไรใช้การบวกหรือการลบในการหาคำตอบนะคะ มาดูรูปภาพที่คุณครูให้นะคะ เด็กๆ แท่งสีชมพูนี้คุณครูแทนสัญลักษณ์จำนวนไข่ไก่นะคะ จะเห็นได้ว่าจำนวนไข่ไก่นี้มีอยู่ประมาณเท่านี้นะคะ ก็คือ 1,960 ฟอง ส่วนแท่งสีเขียวนี้คุณครูก็จะแทนจำนวนไข่เป็ดนะคะ ซึ่ง มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 1,380 ฟอง จะเห็นได้ว่ามันสั้นกว่าแท่งสีชมพูก็คือไข่เป็ดมันน้อยกว่าไข่ไก่ตามจำนวนนะคะ ดังนั้นแท่งสีเขียวมันต้องน้อยกว่า สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือร้านค้าแห่งนี้ขายไข่ไก่ได้มากกว่าไข่เป็ดกี่ฟอง ขายไข่ไก่แท่งสีชมพูอยากรู้ว่ามากกว่าไข่เป็ดกี่ฟองก็คือส่วนนี้แหละ เขาอยากรู้ว่าส่วนนี้มันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเท่าไหร่ มันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ฟองนะคะ นี่คือจำนวนไข่ไก่ที่มากกว่าไข่เป็ดที่เราจะต้องหานะคะ เราจะหาได้โดยการหาความแตกต่างของไข่ไก่กับไข่เป็ดนะคะ ซึ่งการหาผลต่างหาความแตกต่างเราต้องเอาไปลบนั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเรามาแสดงวิธีทำนะคะ วิธีทำบรรทัดแรกก็คือ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันแรก ร้านค้าแห่งหนึ่งขายไข่ไก่ได้ 1,960 ฟอง บรรทัดที่ 2 เขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาอันที่ 2 ขายไข่เป็ดได้ 1,380 ฟอง แล้วจากที่เราวางแผนการคิดคำนวณเมื่อสักครู่เราหาได้ว่าเราจะใช้วิธีลบนะคะ เขียนเครื่องหมายลบลงไปด้วยนะคะ แล้วบรรทัดที่ 3 เราก็มาเขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะ ก็คือร้านค้าแห่งนี้ขายไข่ไก่ได้มากกว่าไข่เป็ดจุดๆฟอง แล้วจากนั้นเราจึงนำมาคิดคำนวณเพื่อหาคำตอบนะคะ0ลบ0ก็เหลือ 0 6ลบ8ลบกันได้ไหมคะเด็กๆไม่ได้ เพราะว่า 6 มันน้อยกว่า 8 นะคะ 6 ในหลัก 10 น้อยกว่า 8 นั่นเอง เราจึงต้องไปกระจาย 9 ในหลักร้อยมานะคะ 9 ในหลักร้อยก็จะเหลือ 8 ส่วน 6 ก็จะกลายเป็น 16 จากนั้นเราก็จะลบกันได้แล้ว 16ลบ8ก็จะเหลือ 8 8ลบ3ก็จะเหลือ 5 1ลบ1ก็จะเหลือ 0 นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบว่าร้านค้าแห่งนี้ขายไข่ไก่ได้มากกว่าไข่เป็ดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 580 ฟองนะคะ แล้วสุดท้ายเด็กๆก็อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เด็กๆคิดนั้นมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า ทบทวนอีกรอบพิจารณาดูให้ดีอีกรอบนะคะ การทำโจทย์ปัญหาสิ่งสำคัญที่เด็กๆจะต้อง ทำก็คือต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ดีๆ คิดให้รอบคอบนะคะ เพราะถ้าเราวิเคราะห์ไม่ดี คิดไม่รอบคอบ เราก็จะแก้โจทย์ปัญหาที่ผิดพลาดได้ ดังนั้นใช้กระบวนการคิดให้มากๆ หวังว่าจะทำได้ ถ้ามีส่วนใดไม่เข้าใจก็ถามคุณครูได้นะคะ วันนี้ขอขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูค่ะ สวัสดีค่ะ